วันนี้ลุงหนึ่งได้พาทีมงานมารับประทานอาหารที่ร้านแม่น้ำหมูกระทะลาดกระบัง บรรยากาศจะเป็นยังไงพวกเราไปรับชมกันได้เลยครับ
อะไรอีก
เป็นไงบ้างครับคุณหนึ่งลุงหนึ่ง Channel วันนี้มาที่ไหนครับ
วันนี้พามากินเอ้ยยุบที่ไหนวะ
แม่น้ำ กระทะ
แม่น้ำหมูกระทะที่
ร้านดัง
ร้านดังแถวลาดกระบัง
อ่า
อ่าลาดกระบังเพราะเพราะคุณเพราะคุณคนนี้ครับเพราะคุณคนนี้เข้ามาเจ็ดแปดครั้งแล้วครับ
การตีหลายรอบแล้ว
อ่ามาการันตีหลายรอบแล้วหนีมาเออ
ตอนนี้สุดยอดมาก
พักพักแป๊บได้ไหมครับสัมภาษณ์แป๊บนึงครับ
เออเออ
อย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน
เออ
เสียจังหวะ
โอ้ ของแท้ตัวนี้
ขาตอนขาตอนเออ ก็ตั้งแต่มาก็ยังไม่หยุดนะฮะ กินได้เต็มที่เพราะว่าภาพมันมุมกว้างเดี๋ยวพี่จะโชว์เอง
อันนี้ตัวตัดกำลังใช่ไหมพี่
จะกำลังใช่ใช่
เจ้าของร้านชอบมากเลยเนี่ย
กินก็ไม่เยอะแถมซื้อเบียร์เพิ่มอีกนะฮะ
นี่เป็นไงเป็นไงเออ
ก็บรรยากาศดีนะครับ โอ้โถงนี่ครับจุคนได้ประมาณสามหมื่นนะครับ ใครอ่ะเนี่ยไม่เคยเห็นหน้าเลย เยี่ยมหน่อยเยี่ยมหน่อย ดังแล้วดังแล้วเป็นดาราแล้ว ลุงหนึ่งลุงหนึ่งใช่ บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีครับหน้ามาครับ ถ้ามีตังค์นะไม่มีตังค์ก็อยู่บ้าน <laughs> ไม่แพงครับสำหรับคนมีตังค์นะครับ
ไม่แพงไม่แพงไม่กี่พันเอง
เท่าไหร่ครับพี่เท่าไหร่สามร้อยเก้าเก้า
มันไม่กี่พันไม่กี่พัน
อ่าหัวละสามร้อยกว่าบาท
โอ้โหเราจะย่างเลยเหรอเราลวกอย่างนั้นลวก้
โอ ครับ
ก็ได้เลยครับพี่
ดูดูครับ
เฮ้ยเขาไปเอามายังไงวะเฮ้ยเออเนี่ยดีกินง่าย
เห็น
ใช่ลวก
กุ้งตัวใหญ่มากครับ น่าจะมาจากอเมซอนครับ
เออเฮ้ยเขามีบริการแกะอย่างเงี้ยไปทำอะไร
รายการ
น่ากินน่ากิน
กันอยู่นะ
รายการไหนให้คุณเขียนสคริปต์นี่เจ๊งเลยนะ
น่ากิน
เออ
ครับปกติคนนี้ถ่ายถ่ายครับ
เออ
วันนี้ผมฉุกเฉินฉุกเฉินเสียสละครับ
วันนี้ อืม
คนขยันอยู่ไหนก็เหนื่อยครับคนขี้เกียจอยู่ไหนก็สบายครับแต่ว่าก่อนขี้เกียจได้ก็ต้องขยันก่อนเหมือนวิลลี่นี่เมื่อก่อนก็ขยันตอนนี้
เอาคือบอลลงน้ำมัน
ไม่ไม่ไม่เมื่อก่อนกูก็ขี้เกียจ
ก็ อ๋อ
ตอนหลังมาเจอลูกน้องแบบนี้ก็เลยต้องขยัน
อ๋อ
ขอบคุณครับ
เพราะไม่งั้นเพราะไม่งั้นมันก็ล้มทั้งหมดเลยสิ
อ้าวกล้องไหม้ไปแล้ว
หยุดหยุดเอาเอาเอาตอนนั้นมา เฮ้ยเขากันน้ำจะไม่กันความร้อน
อ๋อ
เดี๋ยวไปจี้นะ
ว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอึ
ูบวูบ
มันซูมได้
วูบ วูบ
มันซูมได้นะกล้องอ่ะ
วูบ วูบ
ให้ออกแบบ
แต่ละอย่างแต่ละอย่างโอ้โห
ดีมไม่ร้อนนี่เออถ้าร้อนนะรู้เรื่องเลย
ให้ให้ดูแต่ละอย่าง มาเริ่มเลย เออ เพิ่งรู้ว่าตากล้องลำบาก ผมรู้แล้ว
เออไม่ลำบากลำบากอันจริงอันนี้จริงอันนี้ดีเลย
<laughs> ลำบากลำบากไม่ได้แดก <laughs> เออ
กินก็ไม่ได้กิน
กินก็ไม่ได้กิน
โอ้โห
เอาเอางี้น้องเอาไมค์ power
อือ
มันจะดีใช่ไหมพี่
ก็ไม่รู้ที่อยากคิด
เอ
เอ้ย
ยมันมันจะดีใช่ไหมดีนะ
เดี๋ยวไปนี่ไหมไป มันจะตรงนั้นมันจะมีพระพุทธรูปห้าองค์
มันไม่ไปนะ
ที่ดังๆก็เรียกว่าผาซ่อนแก้ว
ผมเชื่อว่าน้องเบลไม่เคยสัมผัส
มีบรรยากาศ
ผาซ่อนแก้วเคยไปไหม
แล้วน้องจะรู้ว่า โลกเราหรือประเทศไทยเนี่ยมีอะไรที่น้องเบล
เออ อืม
น้องเบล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 พี่พี่พี่อย่าไปเชียร์มันอย่าไปเชียร์มันไม่ไม่ไม่ไปไม่ไปหรอ
ไม่ได้สัมผัสเยอะ เอาจริง
เมื่อก่อนคุณแม่คุณแม่ก็เลี้ยงพี่แบบไข่ในหินเลยจริงๆก็แบบไม่ไม่มีโอกาสได้ไปท่องไปเที่ยวเลยพอพี่อายุสิบห้าเท่านั้นพี่ไปกลับบ้านอีกเลย
เป็นคนที่ดีไม่ยอมเป็นเด็กเสเพ
พี่ พาไปบางปู
ระวังนะไปบ้านพี่ยุทธอยู่เขาไม่กลับเลยนะปวดฉี่อยู่นะทำไงอ่ะ
เรียบร้อย
เออ ข้าน้อยนับถือข้าพเจ้าเหลือเกินข้าน้อยรอมาตรงนี้แล้ว
เยอะเยอะไอ้ลิ้น
ข้าน้อยพยายามข้าน้อยพยายามที่จะไม่หันมาทางนี้ข้าน้อย
ลิ้น
น้องอ่ะ
หนูก็ช่วยหัวหน้าไงหัวหน้ากินไม่ไหวหรอก
แน่ไม่แน่ไม่รู้
ข้าน้อยไม่ได้ว่าอะไรข้าน้อยขอคารวะ
พี่โดนแน่โดนแม่น้องเบลจับแน่
ข้าน้อยจะรอทำแบบนี้มานานแล้วข้าน้อยรอมาครึ่งชั่วโมงแล้วเออ ไปเติมมา
เดี๋ยวพี่ผม
เอาไหม
กินเก่งเลี้ยงง่ายสบายใจได้ไม่ดื้อแฟนไลน์ในมือถือคือสถานะว่าโสด
เจอกัน
พี่
นะ
ไอ้ซาตัดสินมันมันเร็วมากมันตั้งกล้องถ่ายเรา
ไม่ถึงไหม
ไอ้ซาตัดสิน
ไอ
กูรู้แล้วไม่มีเพียงพร้อมหรอก
เดี๋ยวนี้มาอยู่แต่พวกนี้นะอยู่แล้วร้องเพลงเป็นทุกคนการที่เราได้อยู่ใกล้คนดีมันมันจะเป็นโชคของเราเอาผมเนี่ยก็พอมารับราชการมีช่วงหนึ่งที่ว่าจะอยู่ต่อหรือจะไปอ่ะเพราะว่าผมไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินใช่ไหมก็ไปเจอเพื่อนคุณนัท เขาชื่อคุณสด อันนี้ก็รู้จักก็ตอนนั้นอยู่สมบัติด้วยกัน ก็เป็นคนดี
คุณฝน
อ่าอ่า
ตอนนี้เป็นพอ
เออเออก็เป็นคนดี
เดี๋ยวจะเป็นผู้บัญชาการแล้วใกล้แล้ว
ใช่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 
พวกเขาเป็นเป็นคนดีเราได้อยู่ใกล้คนดีเราก็ ก็เป็นโชคของเราด้วยแล้วมันก็จะกลม ดอดเขาเรียกว่าเรา เราอยู่ใกล้คนดีอ่ะมันก็เร็วลำบาก
เอาตามรวมเลย
คนเราจะเห็นค่าก็ว่าได้
อืม
มันไม่มี
เสียสิ่งนี้ไปแล้ว
ใช่ เสียไปแล้วมันก็เห็นค่า
น้องเบลเชื่อไหม
จริงจริง
เดี๋ยวพี่จะเปิด
แต่แต่ที่พูดมานะ
เออ
พี่ไม่ได้เงินกับมันสักบาท
เออ
ไม่ได้เจอไม่ได้ไอ้ที่ว่าสี่ตรงนี้ก็ก็ไม่รู้เลยแต่ไม่ได้แต่ไม่ได้เงินกูไม่ได้กินเงินสักบาทเลยนะ
สี่แสน
เออ
พี่มาเจอมันเลยพี่
จริง
เออ
อ๋อ
มีตังค์เลยพี่
โหเรื่องจริงเลยเขาเลยเนี่ย
โอ้ยสมาร์ท
ตอนมีตังค์ไม่ไม่ไม่คิดถึงเออแต่แม่ตอนตอนตอนมีตังค์ไม่คิดถึง
มีอะไรแค้นกันหรือเปล่าเนี่ย
มีที่ช่วยหัวหน้าไหม
ไม่ไม่รู้จักเออ
เรา
แก้วแก้วพี่
เรายังไม่เคยได้กินตังเขาเลยนะพี่
เออ เออไม่ไม่ไม่
เออเออเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเอาเอ้ยอย่าว่า
อย่าว่าอย่าว่าอย่าว่า อย่าว่า
เอ้ยอย่าว่า
ไม่พี่เอาจริงนะผมพูดเล่นเฉย ได้ก็ดีตีกระเบื้องนี่
อืม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ทุกอันอ่ะพี่จะบอกเลย
กูมีกูไปหมดแล้ว
พี่บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวไอ้ไอ้หมูอ่ะมันมันอุตส่าห์ไปเอารถออกไป รับพวกเธอไปสปลเดี๋ยวพี่จะให้มันตังค์มันห้าร้อยมีเลขาก็บอกว่าไม่ต้องหรอกพี่ ให้ทำไมเออ
วันหลังมานั่งให้มานั่งฝากระโปรงไป
เออ
อยู่ข้างนอกจะรู้
อ่ะ
ไปเย็นๆไม่ชอบ
เป็นไงเป็นไง
เออ
ก็ไป
เออ
จะเอาฮื้อทุกรอบเลยกันน้ำมันสองสามรอบกับข้างนึงกับปอละกา
ไม่ไม่ไม่ตั้งตั้งตั้งแต่
ไม่ไม่แต่พี่อะเวลาพวกเราเวลาพวกเราไปไหนนะผมให้อยู่แล้ว ผมผมให้อยู่แล้วมันมันไม่ใช่ว่าต้องเป็นค่าน้ำมัน
พี่ดิษน่ารักมาก
เออ
พี่เอามาห้าพันเลย พี่รู้ไหมอันนี้พ่อปู่ของปู่ผมเขียนในสมุด
อืมอืม
แล้วพ่อผมบวชไปบวชแล้วเอานั่นมาท่องขึ้นใจ
อืม อืมอืม
แล้วก็ส่งมอบหนังสือนั่นผมไปบวชผมก็ไปอ่าน ท่านบอกท่านพูดกล่าวว่ามีเงินแต่ไม่ใช้ให้เขากู้
อืม อืม
มีความรู้อยู่ในสมุดสุดแก้ไข
อืม
มีแฟนต่างบ้านสะพานไกล
อืม อืม
มีสามสิ่งนี้ไซเหมือนไม่มี
อืม
ผมคือ
ก็ไม่แล้วอาจารย์เบียร์บอกว่าตอนให้ยืมก็เป็นอะไรนะเป็นเพื่อนไงขอเยอะมากแต่พอว่าไปขอมันกลายเป็นทาส
อ่า จริงนะพี่มันก็น่าเห็นเห็นใจผม
แต่กว่าจะตั้งหลักได้ในชีวิตราชการนะสิบปีเหมือนกันนะ
ให้ผมตายไปเกิดใหม่ก่อนไหม
ไม่
เอ้า
สิบปี
นาน
นี่พี่จากสี่พันเจ็ดอ่ะอ่าแล้วแต่ละคนอ่ะมาจากนี่พี่หกพันสาม
อืม อันนี้อันนี้ก็หกพันหกพัน
สิบปีเหลือกว่าพี่แบบล้านล้านลาอะไรเนี่ย
เออ เอา
ไม่ไม่ผมใช้ชีวิต
ไม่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 
ผมใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยด้วยไง
อ๋อ อาโขน
เออผมใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยเงินเงินเดือนหกพันใช้หกหมื่นอ่ะ
เอาไงโลดแรกในยุค
เงินน่ะมากน้อยสำคัญไม่เท่าไหร่หรอกปัญหาคือเราจะบริหารจัดการให้มันมีมูลค่ามากแค่ไหน
อืม อืมอืมมันถ่ายไปจะได้ดูว่า
อ่า
จริงๆแล้วเองอะนินทามันไหมเออเอาหน่อยไหมล่ะตั้งเลยไหม
ไม่เคยไม่พูดไม่พูดถึงเลยนะ
ไม่พูดถึงเลยนะเออ
ไม่พูดถึงเลยพอรู้ว่าตั้งกล้องอยู่ โหแล้วมันตึงมากเลยนะนี่ทำเป็นกระดุมนี่ตีใส่ตาหนูเลยเนี่ย
น้องเบลอันนี้ก็เหมือนเหมือนญาติผู้ใหญ่ ยศฤทธิ์นี่
เฮ้ยวันวันนั้นน่ะลุกลุกกับพวกเธอเปล่าวะลุกปุ๊กระเด็นปุ๊
ใช่
อย่าเพิ่งเกิดพี่ฟังผมก่อน
นะ
อย่าเพิ่งพี่เมื่อไหร่จะเอาเมีย
ว่ายไม่น่าเสี่ยงหรอก
หาไม่เจอนี่นี่กำลังกำลังขอขอขออาอาอากำลังขออาอยู่นี่อาเขยอาเขยเอออาผม
อาอาบุ นี่เหรอ
อาผมอาผมไม่รู้
หลานสาว น้องสาวน้องสาว
เออ
ไอ้บุ๋มยาวเนี่ยนะ
เออเอาแล้วเว้ยมีมีหลานเขามีหลานเออเขามีหลานเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเจอถ้าเจอเดี๋ยว
อามา แม่งโคตรเหลี่ยมเลยไอ้ผมพี่
ยกสมยกสมบัติให้เลยอ่า
ถ้ามันเอาอามันมานะพี่พี่ยังมาอยู่ใต้อุ้งตีนมันเลยนะ
อ่า อ่า
<laughs> ผมสั่ง
ก็ยอมไงยอมยอม
เออ ไอ้ผมสั่งเลยตอนนี้การศึกษาอยู่ใต้อำนาจมันแล้ว
เออ
อันนี้
เออ
ยิ่งกว่าสูสีได้เฮาเลยนะเนี่ย
เออ
สามก๊กไม่เลย
ดูรูปแล้วน่ารักด้วย
ไอ้พี่ เอามันไปฆ่า แล้วอย่าให้มันแล้วอย่าให้มันเกิดใหม่
ไม่ไม่ใช่คนนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
เดี๋ยวฟังพี่ก่อนยังไง
เอาเอาฟังพี่ก่อน
จะกินยังไงไหว
เออจะ
อ่ะเต็มที่จ้ะ
พี่เหมือนเราพี่กลัวอย่างเดียวกลัวกินไม่ไหว
อืม Happy birthday
ครับพี่
มีความสุขมากๆครับมีความสุขมากๆแต่แค่จริงใจแค่พันก็พอแล้ว
เนี่ยผมผมสัญญาว่า
ผมจะไม่หนีไม่หนีเวลาพี่ใช้งาน
ไม่ไม่ ผมจะมีของขวัญที่แกชอบอยู่
เออ เออ แล้วรู้เลยว่าแกชอบอะไร มันสะสมทองกูจะบอกให้นะ
เอางี้งี้งี้อย่าฟัง
<laughs> ที่มันมีเยอะแล้ว
อย่างงี้พี่ไม่กับน้อง
อะไร อะไรอีกอะไรของคุณ อะไรของคุณ
ไอ้หอมแก้มมันต้องหอม
นะ
หน้าเหนียวหมดแล้ว
แก้มมันมันมัน
เอ้ยมันต้องหอมหอมหอมไอ้นี่หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้ม
เบลอย่าไปเชื่อเขายุ
เออ
เราไปแอบทำเราไปแอบทำสองคนสบายใจกว่า
เอ้ย เนี่ยอ่ะน้องผมพี่ขอ
ขอปิดคลิปนี้ด้วยความรักและมิตรภาพที่เรามีต่อกัน ลุงหนึ่งก็ขอให้เพื่อนๆ ได้มีช่วงเวลาดีๆ กับคนที่เรารักในทุกๆวัน ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ บ๊ายบาย
อะไรอ่ะ
เห็นเหมือนนางฟ้านะครับเห็นเหมือนนางฟ้าแบบนี้ไม่ธรรมดา <laughs> ผู้สาวเชียร์เบียร์
เอาไปสาวเชียร์เบียร์ด้วยนี่ อืม
เออผมรวยแล้ว